สวัสดีครับทุกท่าน พามาชมการวิ่งร่องน้ำ สิบหกไร่ อ่าติดติด อันนี้ใช้หัวหมูด้วยใช้ถุงปุ๋ยด้วย ใส่ดิน ดินค่อนข้างแข็งนะ เดี๋ยวพอแถกกล้องเสร็จ เดี๋ยวทีมงานหว่านก็จะมาหว่านแล้วอีกสักครู่ บางคนถามว่าทำไมต้องวิ่งร่องน้ำ อ่าดูน้ำที่มันขังขังนะ นี่ยังน้อยนะ แต่อันล่างนะน้ำขังเต็มเลย ถ้าไม่ทำร่องน้ำก็ข้าวก็จะเน่าที่หว่านไปอะ และสะดวก กับการหว่านด้วยเดินตามร่องหว่านไป เดี๋ยวต้องมา ไขร่องน้ำเพื่อให้น้ำมันแห้งข้าวจะได้งอก ไม่งั้นจะเน่าหมด จะไปเปรียบเทียบกับ การทำนาอย่างสมัยก่อนไม่ได้แล้ว ขั้นตอนค่อนข้างจะเยอะหน่อยสมัยนี้ เพราะข้าวอายุสั้น อยู่ประมาณร้อยวัน เดี๋ยวบ่ายพรุ่งนี้ก็ ฉีดยาคุมเลน ใช้โดรนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาถ่ายโดรนให้ดูอีกสักรอบหนึ่ง ข้าวที่จะหว่านนี่น่าจะเป็น สี่หนึ่งนะ ดินค่อนข้างจะแข็งและหนืดด้วย หว่านก็ประมาณสองร่องเนี่ยฮะนี่เห็นที่ที่เห็นเป็นร่องๆนะ เดินตามร่องมาเลยหว่านไปเรื่อย โอ้เห็นไกลๆสีส้มเลยฉีดยาหัวคะนา อันนั้นหน่วยเสี่ยงตาย เนี่ยน้ำมีเยอะอย่างเงี้ยที่วิ่งล่องเนี่ย เนี่ยเพื่อเพื่อต้องการให้น้ำมันไหลตามร่องไป แต่นี่น้ำมันน้อย แทบจะไม่ต้องไขน้ำเลยเนี่ย กลัวร่องมันจะแคบ เวลาดินเละๆอ่ะ ก็เลยต้องใช้ถุงปุ๋ยใส่ดิน ถ้าเกิดเจอดินหลมๆไม่ใช่ถุงปุ๋ยก็เดี๋ยว มันจะหุบเข้ามา จะไม่เห็นมันจะจะไม่เป็นร่องน้ำอ่ะ อ่านี่ไปเก็บริมละรอบสุดท้าย ถ้าเกิดว่าน้ำมันขังเยอะก็จะมีการวิ่งผ่า เพื่อให้คนไขน้ำเบาแรงหน่อย แต่อย่างนี้เรียบๆอย่างนี้แทบจะไม่ต้องไขน้ำแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอไล่นกพิราบอีกรอบหวานแล้ว เดี๋ยวหวานเสร็จ ก็จะมีการวางระเบิดแล้วเหมือนทำสงครามแล้วบุมบัมบุมบัมเลย ไล่นกพิราบ นั่นแหละตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปแหละ อ่าวนริมแล้วรอบสุดท้าย อาจจะมีการผ่าหรือเปล่ายังไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน อ่าเรียบร้อย หนึ่งอัน อ่ะ เข้าอันใหม่ เนี่ยน้ำไม่เยอะอย่างเงี้ยถ้าวิ่งล่อง เน่าไม่ขึ้นหรอก อันนี้น้ำค่อนข้างเยอะไปหน่อย ดินแข็งด้วยโอ้โหไม่ค่อยลงแล้ว ข้างบนเลนข้างล่างแข็งเริ่มจะไม่เป็นร่องแล้วมีการบูดเบี้ยวแล้ว เนี่ยถึงใช้ถุงปุ๋ยใส่ดินน่ะ เดี๋ยวดินมันจะ หุบเราไม่เห็นมองไม่เห็นร่องมันมันมันจะหุบเข้าหากัน เดี๋ยวพาไปดูพื้นข้างๆดิ นี่สูบน้ำใส่แล้ว พื้นที่นี้แหละที่ พามาดูโดนฉีดยานะ ไล่น้ำแหละสูงต่ำไม่เท่ากันนี่แหละโอกาสที่หญ้าจะขึ้นมีนะ แต่ทางนู้นไม่ขึ้นนะ ไล่น้ำถึง อย่างนี้ที่มันสูงต่ำไม่เท่ากันหญ้ามันจะขึ้น โอ้มีการโดดด้วย ไว้พบกันโอกาสหน้าเนาะ เดี๋ยวรอดูทีมหว่าน สวัสดีครับ